เดี๋ยวก่อนพี่เนี่ยครับพี่เห็นประตูตรงนี้ครับเป็นประตูสี่ทิศครับเขาเรียกว่าประตูกำแพงแก้วนะครับเข้าได้สี่ด้านครับนอกนั้นก็เป็นกำแพงหมดเลยครับ
ครับ อ่าฮะ ครับผม
ที่พี่เห็นสี่เหลี่ยมตรงนู้นนะครับเป็นกุฏิของหลวงพ่อตมะนะครับใต้
อ๋อสี่เหลี่ยมตรงนั้นน่ะที่จมน้ำใช่ไหมครับ
ครับ ใต้กุฏิของหลวงพ่อตมะครับจะมีเหล็กรางรถไฟครับสมัยสงครามโลกครั้งที่สองครับ
ครับ
ที่หลวงพ่อตมะได้ตัดมันที่แม่น้ำลันตีนะครับ
ครับ
ที่พี่เห็นหน้าโบสถ์ตรงนี้นะครับเป็นเสียงพระนะครับเป็นเสียงพระของพระเจ้าครับที่หลวงพ่อมาท่านปั้นเอาไว้ครับ
อ๋อ
อง เสียงพระนี่ครับเป็นองค์พระเลยครับน้ำตอนเลยเสียงหลวงพ่อมาก็ต้องใบเสมาครับ
ครับ
ใบเสมานะครับจะมี8ใบครับหลุมลูกนิมิตก็จะมี9หลุมครับรอบโบสถ์จะมี8หลุมครับกลางโบสถ์ก็มี1หลุมครับเป็นลูกเอกนะครับ
อ่าฮะ ครับ อ๋อ
เดี๋ยวก่อนพี่จะโยนเหรียญนะครับพี่ต้องตั้งจิตอธิษฐานก่อนโยนนะครับ
อ่าฮะต้องโยนเหรียญได้ด้วย
โยน ครับ พี่โยนเข้าที่พี่อธิษฐานก็จะเป็นจริงครับได้เงินออกจะได้บุญครับ
อ๋อ
ถ้าไม่เข้าก็ ที่โยนถ้าไม่เข้าก็เหรียญที่โยนทำบุญให้วัดครับ
อ๋อมีจุดโยนเหรียญด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวตามไปดูจุดโยนเหรียญนะครับเดี๋ยวน้องเขาเป็นมัคคุเทศก์
เดี๋ยวก่อนพี่จะเข้าโบสถ์ครับพี่ต้องแปะมืออธิษฐานก่อนเข้าครับแล้วห้ามเหยียบธรณีตัวครับพี่ต้องข้ามครับ
อือฮึ แปะมือตรงไหนครับ
แต่มืออธิษฐานตรงนี้ครับขอได้3ข้อข้อแรกขอเจ้าที่เจ้าทางก่อนเข้าโบสถ์ครับข้อ2ข้อ3ขออะไรก็ได้เลยครับ
ข้อแรกข้าพเจ้าในเรื่องและรุ่นแก้วขอเจ้าที่เจ้าทางอนุญาตเข้าโบสถ์แล้วขอที่สอง ขออะไรก็ได้ใช่ไหมฮะข้อที่สอง เอามือแตะที่ผนังโบสถ์นะครับขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเข้าไปในโบสถ์นะครับแล้วก็ไปขอข้อ2ข้อ3ตามใจที่เราปรารถนาอย่าเหยียบธรณีโบสถ์นะครับต้องข้ามนะครับ นี่บอกชื่อบอกนามข้าพเจ้ามาจากทับทิมขออนุญาตเข้าไปชมโบสถ์ของหลวงพ่ออุตตมะนะครับ โอเค เราขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางก่อนครับเชิญเลยทุกท่านจุดมา แตะที่ผนังโบสถ์แล้วขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเลยจะยืข้ามต้องข้ามธรณีสงฆ์นะอุข้ามไปนะครับ แตะบอกเจ้าที่เจ้าทางเราขออนุญาตเข้าไปชมเยี่ยมชมนะครับขอ3ขอที่2ข้อที่3นี่จะทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็เนี่ยเดินข้ามธรณีโบสถ์มานะครับไหน
ที่เห็นกำแพงโบสถ์ตรงนี้ครับจะเป็นพระพุทธรูปนะครับทั้งหมดจะมี
ครับ
2,500 องค์ครับ
2,500 องค์เชียวเหรออ่ะฮะ
ครับที่หลวงพ่อมาที่แก่ย้ายออกไปครับบางองค์ก็โดนน้ำซ้อเรือไปบ้างครับ
ครับ
เนี่ยกลางโบสถ์เป็นหลุมลูกนิมิตครับที่เป็นลูกเอกครับ
หลุมลูกนิมิตใช่ไหมกลางโบสถ์นี้
ครับที่โยนเหรียญได้ครับ
ที่โยนเหรียญคือต้องโยนให้ลงในนี่หรือเปล่า
ในบาตรครับ
ในบาตร
ครับโยนเข้า
อธิษฐานก่อนโยนใช่ไหมครับ
ครับ
อือฮึ
โยนเข้าก็ที่พี่อธิษฐานจะเป็นจริงครับ
อ๋อโยนจากตำแหน่งไหนครับตรงไหนก็ได้
ตรงไหนก็ได้ครับ
ขอเหรียญบาทมาเร็ว1เหรียญ เดี๋ยวเขาไป
3เหรียญ
ต้องโยน3เหรียญเหรอ เหรียญบาท3เหรียญ อธิษฐานก่อนโยนนะฮะ อธิษฐานก่อนเนาะ
ครับอธิษฐานก่อนโยน
แล้วน้องเรียนที่ไหนครับเนี่ย
โรงเรียนวัดวังเวการามครับเป็นโรงเรียนของหลวงพ่อตมะครับ
เราเรียนอยู่ชั้นไหนละ
ป.5 ครับป .5/2 ครับ
อันนี้ มี2เหรียญเองมีที่แลกเหรียญไหมไปแลกพี่มา5 บาทเลยไปแลกพี่มา5 บาทโอเค เนี่ยแลกได้ตรงนั้นโอเคขออนุญาตแลกเหรียญนะครับ อู้3เหรียญนี่หกคนละ3เหรียญ อธิษฐานโยนตรงไหนตรงไหนก็ได้ตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
โอเค ตอนนี้ก็จะอธิษฐานนะครับแล้วก็โยนอย่างที่น้องเขาแนะนำนะครับก็จะโยนเข้าไปนะครับ
ดอกไม้ธูปเทียนไหว้พระได้นะคะชุดละ20 บาทคู่กับแผ่นทองค่ะ
โยนไปกี่เหรียญแล้วจ๊ะ3เหรียญเลยเหรอครับเดี๋ยวโยนเหรียญแรกดูนะครับว่าจะเข้าหรือเปล่าครับคุณผู้ชมครับปุ๊บไม่เข้าครับ <laughs> คำอธิษฐานยังไม่สำเร็จผลนะ โยนที่2เข้าไปแล้วนะฮะจะเข้าหรือเปล่าฮะ เข้าแล้วออกไปแล้วนะฮะ <laughs> เพราะกระเด้งออกนะฮะ <laughs> เข้านะถือว่าเข้าไปแล้วก็ออก ไม่เข้านะฮะเข้าหนึ่งไม่เข้าเนี่ยมีเข้าแล้วก็เด้งออกนะฮะคุณผู้ชมครับ นะครับ นี่ก็คืออธิษฐานแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ หลังจากโยนเหรียญแล้วทำไงต่อครับ
เดี๋ยวไหว้พระก่อนก็ได้ครับ
ครับผม
ไหว้พระเสร็จแล้วออกด้านหลังโบสถ์เลยครับ
โอเคเอาไหว้พระก่อนดอกไม้ธูปเทียนเขาขายชุดละเท่าไหร่
20ครับมีทั้งเป็นทองครับ
เอาดอกไม้ธูปเทียนไหว้พระหน่อย2ชุดไปแล้ว2ชุด2ชุด
ดอกไม้ธูปเทียนไหว้พระได้นะคะ
ถอดรองเท้าอย่าลืมถอดรองเท้านะ2ชุดจ้ะ2ชุดทอนมา10 บาทชุดละ20โอเค
อร่อย2
อันนี้เป็นนักเรียนกันหมดเลยป่ะเนี่ยฮะ
ให้เรียนกัน
เฉพาะเสาร์อาทิตย์เหรอแล้วจันทร์ถึงศุกร์ใครมาขายอะ
เสาร์อาทิตย์จันทร์ถึงศุกร์กับผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ขายอ๋อ คนไหนของพ่อชุดหนึ่ง แผ่นทองแปะคนละแผ่น ถือไว้ถือด้ามนี้แล้วก็ส่องไว้เนี่ยอย่างเงี้ยถือไว้เฉยๆนะอย่างเงี้ยนะ
ดอกไม้ธูปเทียนไหว้พระได้นะคะชุดละ20 บาทคู่กับแผ่นทองค่ะ
ส่องขึ้นลงได้นะโอเคถือไว้นะ
ดอกไม้ธูปเทียนไหว้พระได้นะคะชุดละ20 บาทคู่กับแผ่นทองค่ะ
ซา วิดีโอหนู บอไอ้แม่ เนี่ยหมอ ชาชาชาบอ
เอาแผ่นทอง
เนี่ยวิดีโอ ระวัง
ดอกไม้ธูปเทียนไหว้พระได้นะคะชุดละ20 บาทคู่กับแผ่นทองค่ะ
ระวัง เยอะไม่รู้
ดอกไม้ธูปเทียนไหว้พระด้วยนะคะ ชุดละ20 บาทคู่กับแผ่นทองค่ะ
เอ้ยมากระถาย
แบบป่ามันคนต่างโอ้มองหน่อยมาเราไป
มาปะมาปละปันมาป่า อันไม่ขอกัน
เออช้ามันจะป้ามันรอง
เอาได้
ข้างหน้าไม่ได้ครับ
นี่ก็วิดีโอ
ดอกไม้ธูปเทียนไหว้พระได้นะคะชุดละ20 บาทคู่กับแผ่นทองค่ะ
น้อง จุดธูปทั้งหมดเลยเหรอ
ค่ะ
ฮะ ครับหมดเลยเหรอ เอาอันนี้ใส่ขยะหน่อย
จุดเก้าก็ออกจะ
จับไว้เยอะได้เหรอ
จึงเจ้าอื่นหา
ถือดีชุดเท่าไหร่ลูก
20 บาท
สองชุด ของวัดหรือของเราเอง แล้ววัดไม่ได้ทำเหรอ
ก็เยอะเลย แบบว่าเราหมกหลอ หมกหลอปลาก็แบบ ปลาก็แบบตาตา
ดอกไม้ธูปเทียนไหว้พระ
กายเหี้ย
ชุดละ20 บาทคู่กับแผ่นทองค่ะ
เมื่อก่อนทายกกระถา
จืดนะจ๊ะ
โอ้ เออ ว่าอยากได้เหรอ ได้ไปเดินมาเหรอนะหนักเนี่ย เจ้าหน้าไปคือเดิน ไม่มีปุ่มกดมีก็เลยแบบปุ่มกด เลยก็ บอกว่าชื่อมา
จ่ายแบบบอก
เดินนะไปเดินไปเดิน น่าเลยมาลา มาที่ไหน ใส่ตัวตา
จะปันเจ้าจะ
ก็ได้ดูตักกัน
เออขอที่นำขับหลอนขอเอาเดี๋ยวไปจาน
ย่อสิบรอบ50ดา เขา50ไปก่อนมารอบ
9 นาทีเลยแบบ
50โอเค
9 นาทีใช่ไหม
กี่นาทีแล้ว
9 นาทีครับ
เออเก่งไหมถือไหมเออไปถ่ายต่ออ่ะมัคคุเทศก์เชิญ
ออกแล้วออกด้านหลังเนี่ย
ออกด้านหลังนะครับโอเค
เนี่ยใครรถประคายอ่ะ
กระดาษทิ้งขยะทางนี้ข้างหลังมันมีท่าก้า และจุดต่อไปคือ
เดี๋ยวอ้อมเข้าด้านหน้าเดี๋ยวอ้อมหน้าโบสถ์
อ๋อเอาเข้าหน้าเลยเดี๋ยวพี่ใส่เกิบให้แป๊บหนึ่ง ไปไหนต่อ
ที่ไม่เห็นเกาะกลางโบสถ์ตรงนั้นนะครับ
ครับ
เมื่อก่อนเป็นอำเภอสังขบุรีเก่าครับ
อ๋อที่ว่าการอำเภอเก่า
ครับ
สังขบุรีจะอยู่ที่เกาะตรงนั้นเลยใช่ไหม
เกาะกลางตรงนี้เลยครับ
เกาะกลางหมดเลย
ครับ
ฮะเกาะที่น้ำจะจมก่อนที่เขาจะทำเขื่อนมาถูกไหมล่ะ โอเค
ครับ เขาก็ย้ายออกไปเลยครับหลวงพ่อมาสร้างเขื่อนชลาลงกรณ์กับยุทธแสนพ่อแหลม
อือฮึ
ก็จม3วัดเลยครับก็มีวัดวังเวกา
ใครไม่จ่ายค่าแรงนะ
ไม่ใช่หลวงพ่อมาสร้างเขื่อนชลาลงกรณ์ครับ
อ๋อพอสร้างเขื่อนไม่เกี่ยวจ่ายค่าแรงอ่ะฮะพอก็สร้างเขื่อนวชิราลงกรณ์ปั๊บน้ำก็เลยอ่ะฮะ
ครับ ก็จม 3วัดเลยครับก็มีวัดวังเวการามโบสถ์ศรีสุวรรณรามโบสถ์สมเด็จครับ
อ๋อ ครับ
นี่เป็นโบสถ์วัดวังเวการามนะเป็นโบสถ์ของหลวงพ่อมาเป็นโบสถ์เก่าครับ
ครับผม
โบสถ์วัดสมเด็จนะครับอยู่ในชายป่าตรงนู้นครับเป็นโบสถ์
วัดสมเด็จอยู่ในชายป่าข้างหน้านั้นใช่ไหมฮะ
ครับเป็นโบสถ์วัดสมเด็จครับ
ครับ
โบสถ์วัดสมเด็จครับจะมีพระชินราชครับเป็นองค์ที่17ครับจากประเทศไทยครับ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
หลวงพ่อคุยมนจจนะคุณนะครับเขาเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อมะเขาก็สร้างเอาไว้วัดนู้นครับ
ครับ ครับผม
วัดศรีสุวรรณรามครับเป็นวัดของกะเหรี่ยงครับ
ครับ
เป็นวัดของชาวกะเหรี่ยงครับเป็นวัดแรกของอำเภอสังขบุรีเก่านะครับ
อือฮึ ครับ
เขาก็ย้ายออกไปเลยครับ
อืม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 
ที่พี่เห็นเขาตั้งหินตรงนี้ครับเป็นความเชื่อต่อต่างชาตินะครับ
ครับ ครับต่างเชื่อว่า
หรือชาวจีนครับเขาจะตั้งอายุครับอายุจะได้ยืนยาวครับ
โอ้แล้วพี่อายุ50ก็ตั้ง50 50ก้อนอย่างนั้น
ตั้งแต่ครับ3ก้อน3ก้อนก็
<laughs> ก้อนละ 10อายุก้อนละ10 ปีก็ได้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อนี่เป็นความเชื่อโบราณนะ
9 ก้อนก็เจริญก้าวหน้าครับ
อ๋อนี่คือกัน
18ก้อนก็จะได้เจอเนื้อคู่
โอ้18ก้อนเจอเนื้อคู่ เจริญก้าวหน้าอ๋อแล้วมีอะไรแนะนำต่อครับมัคคุเทศก์น้อย หมดยัง
หมดแล้วครับ
อ่ะเราบอกชื่อนามสกุลมาว่ามา
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพรชัยนะครับไม่มีนามสกุลครับ
อ่าฮะ
ชื่อเล่นก็ชื่อชัยนะครับ
ครับ
อยู่ประถมศึกษาปีที่5/2นะครับ
ครับ
โรงเรียนวัดวังเวการามนะครับเป็นโรงเรียนของหลวงพ่อมาครับเป็นโรงเรียนใหม่ของหลวงพ่อมาครับ
ครับ
โรงเรียนเก่าของหลวงพ่อมาครับก็อยู่ตรงนี้ครับ เป็นโรงเรียนบ้านวังกะครับ
อ่าฮะ
นี่ครับเตาปูนก็อยู่ตรงนี้ครับหลวงพ่อมาย้ายออกไปนะครับ
อ๋อ ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับผม